สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo29 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาแบบว่า swatch palette eyeshadow ที่เฝ้ารอมานานมากนะคะ เพราะว่าเป็นติ่งเขาอะเนาะนั่นก็คือ palette นี้จ้า NT x B Press Pigment Palette จ้า palette นี้นะคะก็เป็น palette ที่ทาง Nikkie นะคะเขาได้ทำงานร่วมกันกับแบรนด์ Beauty Bay นะคะเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากที่ Nikkie เนี่ยเขาได้ออกมาบอกนะคะ ว่าเอ้ยเขาได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ออกเป็น palette นี้ออกมา ซึ่งแสดงถึงตัวตนของ Nikkie อย่างแท้จริงนะคะ ก็จะเห็นแบบมีสองดงสองด้านอะไรอย่างนี้ มีด้านสีสันแล้วก็ด้านที่แบบด้าน dark อะไรต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าอยากได้แต่พี่ปิ่นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสันทัดในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรเท่าไหร่นักนะคะ ครั้งแรกที่อยากได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะแล้วก็มันแค่ภายในสัปดาห์เดียวเองอะที่ palette เนี้ยมันโซเอาเว้ยเฮ้ย peak มากคือเป็นอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอแบบเราก็แอบ fail แล้วนะว่าเฮ้ยสงสัยเราคงจะไม่ได้แล้วล่ะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอเขามีกระแสตอบรับดี ก็เลยมี launch รอบที่ 2 ออกมานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละพี่ปิ่นพอได้ยินข่าวปุ๊บหุยฉันรอไม่ได้ก็ pre-order เข้ามาจนได้นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ในมือของพี่ปิ่นแล้วนะคะ นอนกอดอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์กว่าจะทำใจ swatch สีได้เอาคิดดูดูภายนอกนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นกระดาษแข็งนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะแข็งทีเดียวเลย เปิดออกมาเนี่ยนะคะนี่ก็จะเห็นได้ว่ามีกระจกทั้ง2ด้านนะคะ แล้วก็มีอายแชโดว์หลุมค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะก็มีทั้งหมด 20 สีด้วยกัน 20 สีแล้วมาดูแต่ละสีดิแบบ ก็คือมันก็มีสีที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอยู่หลายสีเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีที่แบบไม่คิดว่าน่าจะได้ใช้ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นสีแดงกับสีน้ำเงินเป็นต้นอะไรแบบนี้ อาจจะก็เนื้ออายแชโดว์เนี่ยค่ะก็มีทั้งแบบเนื้อ matte นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวก shimmer ต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่ปิ่นก็แอบเล่นไปบ้างแล้วนะคะ ก็คือมันก็ไม่เชิงเล่นหรอกมันเป็นการแบบ swatch สีแล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ทุกคนดูกันไปแล้วนะคะ ทั้งใน IG แล้วก็ Facebook นะคะ แต่ว่าเนี่ยยังไงก็คือวันนี้จะมาลองให้ดูกันอีกรอบหนึ่งจะได้เห็นกันชัดๆจะๆไปเลยนะคะว่า palette เนี้ยดีไม่ดียังไง ไปดูกันจ้ะเอาละนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทุกสีเลยละกันเนาะจะได้เห็นกันไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเนี่ยค่ะ แถวแรกนี้นะคะ ก็จะมี5สีนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนเนื้อดินน้ำมันอะกดไปแล้วก็จะบุ๋มๆเห็นไหมเนี่ย แล้วก็อันนี้เท่านี้ก่อนสีนิ้วนี้ บับเขาให้ฟูฟะเข้ามาอย่างนี้ โอ้ยตายแล้วเนี่ยสีชมพูนี้คือแบบหวานแหวว แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเนื้อ shimmer ที่มันแบบเป็นออกแนวเนื้อดินน้ำมันอะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะออกแนวแบบเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะสีอีกสีหนึ่งนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองเข้มตรงนี้โอ้ยบาดตาบาดใจมาก ฟ้าบเขาให้บนมือแบบนี้ก็ถือว่าสีค่อนข้างที่จะจัดนะคะ จัดไปเยอะ ก็คือถือว่า pigment แรงทีเดียวนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเราพี่ปิ่นเห็นว่าในส่วนของที่เป็นสีเนื้อ matte พวกนี้เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะมี fall out เยอะนะคะ ก็คืออันนี้พี่ปิ่นจะสวอตไปแล้วก็ลบไปนะคะ เพราะถ้าให้สวอตทั้ง 20 สีโดยที่ไม่ลบเนี่ย ดูแล้วท่าทางอาจจะสวอตมาถึงคอได้นะอ่ะมาดูแถวที่ 2 ตรงนี้กันนะคะโว้ยสีแดงนี่อะไรเนี่ยสี5สีนี้นะคะ แถวที่2อ่ะมาดูกัน ก็จะมีสีเนี้ยออกแนวชมพูแล้วก็เหลืองอ่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็สีแดง สีแดงแบบเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน สะใจไม่สะใจ อ่ะ อุ๊ย คือมัน <laughs> ร่วงเต็มโต๊ะเลย แบบ โอ้โห แม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด สีแดงนี่อะไรเนี่ยเฮ้อ ตายแล้ว shimmer ตรงนี้ก็คือแบบเนื้อค่อนข้างที่จะแน่นใช้ได้ เนื้อ shimmer ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นผงหรือว่าเป็นฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันดีตรงที่ว่าสี shimmer ตรงนี้เนี่ยค่ะ คือมันจะออกแนวแบบเป็นเนื้อครีมครีมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูสิมันจะไม่มีการ fall out เลย มันดีตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าทำสี shimmer ออกมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์การแบบ fall out เพราะถ้าเกิดว่าสี shimmer fall out นี่คือแบบมันระยิบระยับไปทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ คืออยากให้มาเห็นที่โต๊ะมากเลยอะไอ้สีที่เป็นสี matte อะพอเวลาแบบรูดๆออกมาเสร็จปุ๊บคือดูสิเขาล่วงใส่นิ้วใส่มืออะไรแบบเนี้ยค่ะ คือถือว่า fall out เก่ง แต่ว่านะ fall out แล้วแบบสีเข้ม คือถือว่าสีแดงตรงนี้เนี่ยค่ะทำออกมาได้ตรงปกมากอะแดงสะใจแบบแดงแบบพริกอะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกสีหนึ่งในแถวนี้กันนะคะ สีออกแนวบรอนซ์ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นเนื้อ shimmer ที่ทำออกมาแล้วแบบเหมือนเป็นเนื้อครีมอะกดไปแล้วก็จะบุ๋มๆด้วยเห็นไหมเหมือนสีตรงนี้ข้างบนนี้ปึ๊บเขาให้มันดีตรงที่เนี่ยมันมีความแวววาวดาวลูกไก่เบอร์10อะแบบปกติแล้วดาวลูกไก่มี7ดวงใช่ไหมอันนี้ลูกไก่10ตัวเลยจ้ะ <laughs> มือฉันแดงแบบ <laughs> โอ้ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ แถวที่4 5แถวตรงนี้ มีสีที่ชอบจ้ะ สีนี้กับสีนี้มาดูแปะโบม Matte ฟ้าคือฟ้าอ่อนเนาะ shimmer ก็ยังคงตะการตาสีสวยมากสีนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เองก็เหมือนกัน คือแบบจัดชัดจริง แล้วก็เนี่ยเขาจะเป็นแบบ shimmer ที่ไม่ได้มีสีเดียวอ่ะ คือดูเหมือนว่าเขาจะเป็นสีบรอนซ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วคือเขาจะมีแบบออกแนวแบบเป็นเหลือบๆประกายม่วงประกายฟ้าอยู่ในตัวด้วยอะค่ะ ถือว่าแบบ มีลูกเล่น มีกิมมิคแล้วก็ต่อมาจะเป็นสีเขียวอันนี้นะคะ เนี่ยชอบ ฟ้าก็อ้า ปาดกี่ทีฉันก็ชอบเธออ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวขอลบแล้วก็เดี๋ยวไปที่แถวสุดท้ายกันค่ะแล้วก็มาที่แถวสุดท้ายนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยสีน้ำเงินเข้มขนาดนี้จะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูจ้ะ แบ ม สีฟ้า สีชมพู อุ้ยแมทอันนี้ก็คือสวยเหมือนกันนะคะ สวยอ่ะสีน้ำเงินนะคะ นี้ แล้วก็สีบรัสตรงนี้นะคะ ชื่อสีอะไรมองไม่เห็น โอ้ แม่เจ้า สีน้ำเงินแบบ น้ำเงินตรงปกอยู่เด้อ ดูสิ เข้มทีเดียว อ่ะ เกลี่ยสักหน่อย แถวนี้สีสวยอะดูชมพูฟ้านี่สีสวนกุหลาบนี้คือพี่ปิ่นเป็นคนชอบคู่สีนี้มากนะคะ คือสีชมพูกับสีฟ้าก็สวอตกันให้ดูไปแล้วนะคะ ก็พบว่า fall out เยอะนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยให้อภัยได้ เพราะว่าเนื้อสีชัดเจนนะคะ จัดชัดจริงนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะมัน fall out เยอะจริงๆ เต็มโต๊ะอะไรพวกนี้ไปหมดเลยอะทีนี้เนี่ยเห็นสวอตกันที่แขนไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งแบบด่วนตัดสินใจมาดูกันตอนที่แบบว่าตอนลงเปลือกตาก่อน แล้วก็ทำงานคู่กับแปรงแต่งหน้าขนประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนสังเคราะห์เองก็ดี หรือว่าเป็นขนสัตว์เองก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งนิ้วมือนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวพี่ปิ่นจะแต่งแบบสีมันเยอะอะ20 สีก็เดี๋ยวแต่งแบบข้างละลุคเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว มาเริ่มจากสีที่เป็นออกแนวแบบเป็น shimmer ก่อนละกันนะคะ คือ ว่าชอบไงชอบ สี shimmer อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะออกแบบข้างนี้จะแต่งออกแนวหวาน ข้างนี้ก็จะสาย dark นิดนึงแล้วกันเนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ แน่นอนนะคะ สีที่เล็งไว้ก็คือจะเป็นสีชมพู สีชมพูตรงนี้ค่ะ โอ้ยชัดอยู่นะ นี่ขนาดแค่สีชมพูเองนะ ชมพูอ่อนด้วย ชัดอยู่เด้อ เวลาลงก็ต้องค่อยๆแบบเบามือ คือจุ่มสีลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เคาะก่อนทีนึง แล้วฝุ่นให้ฝุ่นอายแชโดว์มันฟึบออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหลือส่วนที่สำคัญติดปลายแปรงไว้เท่านั้นก็พอ เฮ้ย สีชมพูนี้สวยชอบ ชอบ เอาล่ะ เสร็จแล้วก็จะสีเขียวที่เราชอบ <laughs> ก็คือจะเป็นสีเขียวอันนี้นะคะ โอ้ สีเขียวนี่ก็แบบจัดชัดจริงมากๆนะคะ แล้วก็กลับมาที่สีชมพูอีกเหมือนเดิมค่ะ เหมือนขนมเลยอ่ะ เอ้ย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่นจะใช้เป็นสี shimmer ตรงนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้ ก็ติดนะ แต่ว่าการใช้แปรงมันก็จะทำให้สีมันแบบกระจายตัวแล้วก็ฟุ้งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ดูตาซะก่อน ทีนี้เดี๋ยวตรงปลายหางตาเนี่ยค่ะ พี่ปิ่นจะใช้สีนี้ มังคุดนี้ <laughs> น้องมังคุด ในการแบบว่าเบลนตรงหางตาเนาะ เฮ้ย มันสวยอยู่นะ สวยมากด้วย เฮ้ย ชอบอ่ะ เป็นความเข้ากันที่กี่ไก่ เอาละเท่านี้ก็พอ ลืมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยหนีไปเบรกใต้ตามานะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ไง เดี๋ยวถ้าเกิดว่า glitter มันร่วงลงมาข้างล่างนี่แบบหมดกันแก้ยากนะ ในส่วนของบริเวณใต้ตาเดี๋ยวพี่ปิ่นจะใช้สีชมพูนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะใช้อันนี้ สีนี้ ในการแบบทารอบสีชมพูด้านในอีกทีหนึ่งก็จะชัดขึ้นเห็นไหม เอาล่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สีชมพู glitter shimmer อันนี้นะคะ ในการลงตรงขอบ ตาล่าง โอ้ยสวย ลงโดยเว้นช่องตรงกลางไว้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสีฟ้าเนี่ยมาลง ซึ่งก็คือสีฟ้าตรงนี้จ้ะ ว้าว เดี๋ยวจะใช้สีชมพู ระบายที่หัวตานะคะ โอ้ยประกายตาแตกมากเฮ้อโหฝั่งคันนี้นี่ค่อนข้างแฟนซีเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ยยังไม่พอใจแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ นี่ตัวนี้นะคะ ที่ว่ามันเป็นเนื้อดินน้ำมันที่ว่ากดไปแล้วบุ๋มเนี่ยค่ะ มาทำการไฮไลท์กลางตากันนิดนึง มันจะแฉะแฉะเปียกๆอ่ะ นี่พี่ปิ่นจะใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกลบสีฟ้าที่เราได้ทาไว้ก่อนหน้านี้ไว้จนหมดนะ โอเค ก็จะใช้สีนี้เนี่ยนะคะในการไฮไลท์ที่โหนกคิ้ว โอ้ว้าวอุ้ยแฟนตาซีมากจ้า โอเค ฝั่งคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นสี shimmer นะคะ แล้วก็มีใช้แบบเป็นเนื้อ matte บ้างอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นออกแนวแบบสีแบบยูนิคอร์นเอาละค่ะ ต่อไปเดี๋ยวตาข้างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีแบบ <coughs> เข้มจัดชัดจริงนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ใน2สีนั้นจะต้องประกอบไปด้วยสีแดงและสีน้ำเงินแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เริ่มจากสีชมพูก่อนเหมือนเดิม ต่อมานะคะ ก็เป็นสีที่เรารอคอยกันนะคะ ซึ่งนั่นก็คือสีแดงนี้จ้า คือขนาดแบบเคาะ ออกเยอะๆหลายๆรอบแล้วคือก็สีก็ยังชัดอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะคะ สีแดงแบบแดงเดือด พี่ปิ่นไม่เคยแบบเจออายแชโดว์ที่แบบสีแดงแบบตรงปกขบแบบชัดแดงแบบแดงเลือดนกแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสีฟ้าตรงนี้ เอาละเสร็จแล้วก็จะใช้เป็น สีน้ำเงินเลยค่ะตื่นเต้นเหมือนกันนะ กลัวทำพัง ต้องเบรกใต้ตา ไม่เบรกนี่ตาข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะขอบตาล่างนี่คือน้ำเงินแน่นอนนะคะ ต้องเบรกเลยอะ เราก็ อย่าปัดมาก ต้องใช้ลักษณะแบบจิ้มจุ่มเอา เพราะไม่อย่างนั้นแล้วกลัวว่ามันจะมี fall out แล้วมันไปติดข้างใต้ตานะคะ โหโหโห อีกนิดนึงนี่เป็นธงชาติไทยแล้วนะ ก็เบนมาตรงกลางนิดนึง ให้สีแดงกับสีน้ำเงินเขากลืนๆกันนิดนึงนะคะ โห ดูดิ สุดยอดมาก แดงน้ำเงินนี้แบบ <laughs> ยอม เดี๋ยวพี่ปิ่นจะใช้สีตรงนี้นะคะ ชื่อสีว่าอะไรอะ Underground นะ ว้าว ใช้นิ้วเนี่ยแหละ เฮ้ย คือมันก็ทาทับลงไปแบบได้เลยนะ แล้วก็ออกสีด้วย คือ สามารถแบบเบรกความแรงของสีแดงกับสีน้ำเงินได้อะถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ใช่ว่าทาไปแล้วไม่เกิดผลอะไรเนี่ย อันนี้คือเขาก็มีสีของเขาว่าดูดิ ได้อยู่ คือสีในเนี้ยสามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ คือไม่ใช่ว่า พอเป็นสีเข้มแล้วเอาสีอ่อนลงคือไม่เห็นอะไรเลย คือก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสีเหลือง ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองให้หมดจ้า มันจะดูแบบเหมือนคนเป็นดีไซน์บ้างวะ ไม่รู้แหละจิ้มมาแล้ว สีเหลืองอันเนี้ยพอเอามาลงใต้ตาแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เอาดูดิ โอเค คงได้ประมาณนี้แหละ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพี่ปิ่นจะใช้สีเหลืองมัสตาร์ดตรงนี้นะคะ เขียนให้มันชิดข้างในขอบตาอีกนิดนึง ให้ มันเหมือนว่าเป็นการดึงให้สีเหลืองอันนี้มันดูเข้มขึ้นอะ สีเหลืองที่ลงไปทีแรกอะ ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สีเหลือง ไม่ค่อยโอเคนะสำหรับพี่ปิ่นแล้ว คือมัน แปลกอะมันตรงข้ามกันอะเพราะว่าโดยปกติแล้วอะสีแดงกับสีน้ำเงินแบบนี้คือมันทำออกมาได้ยากนะเอาจริงๆแบบพวกเนื้อฟอร์มูล่าต่างๆเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือการที่จะแบบว่าดึงให้สีเนี้ยเวลาเอามาลงที่เปลือกตาแล้วแบบให้มันเข้มขึ้นเหมือนในที่สีที่มันอยู่ในพาเลตเนี้ยมันทำยากนะเอาจริงๆแบบเจอทีไรสีแดงก็กลายเป็นแบบสีแดงอมชมพูมั่ง กลายเป็นแบบสีออกแนวแบบจางๆแบบไม่แดงเลยบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่าทำขึ้นมาทำไมอะไรอย่างงี้ไงแต่อันนี้คือแบบสีแดงกับสีน้ำเงินเข้มเข้มจัดชัดจริงมากแต่ในขณะเดียวกัน ที่สีเหลืองอ่ะคือ ดูในพาเลตอะเห็นไหมว่าสีของเขาว่ามันชัดเหมือนกันนะแต่ถ้าออกมาแล้วคือแบบแทบไม่ออกสีเลยอะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ได้เท่านี้แหละ อ่ะลองเติมเพิ่มอีกสักนิดนึง มันก็ เหมือนไปกุยสีเก่าออกอะเนาะสีเหลืองตรงนี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่สีทองตรงนี้ ว้าว นี่เราใช้ All In ย้ำเข้าไปอีกทีเพื่อให้ตาดูแบบ วิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับ โอเค เอาละเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยนะคะพี่ปิ่นก็จะขออนุญาตไปแต่งในส่วนที่เหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเขียนขอบตาติดขนตาใส่คอนแทคเลนส์ปัดแก้มแล้วก็ลิปสติกเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ วิ่งกลับมาแล้วค่ะเป็นไงบ้างล่ะข้างละลุคเป็นไงอะคะ ฝั่งนี้ก็แบบมีความแบบหวานแหววออกแนวแบบฟ้าชมพูยูนิคอร์นวิ่งส่วนฝั่งนี้ก็เข้มขลังนะคะแดงน้ำเงินงี้ แบบมีความแบบโอ้ย aggressive อะไรแบบนี้นะคะแบบ ก็โอเคทั้งสองลุคนี้ก็สร้างมาจาก palette Nikkie Tutorials นั่นเองนะคะ แบบว่ามีทั้งแบบด้านชมพูฟรุ้งฟริ้งแล้วก็ด้าน dark เองนะคะก็ออกมาได้เป็นลุคแบบนี้นะคะก็ถ้าถามว่าโอเคไหมสำหรับ palette Nikkie ที่ทำออกมา collab กับแบรนด์ Beauty Bay นะคะก็ถือว่าตอนที่swatch สีให้ดูบนแขนใช่ไหมคะก็ถือว่าแน่นตึ๊บมากแต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวจริงๆก็คือในเรื่องของสี matte อะไรพวกนี้เนี่ยคือมี fall out ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการเวลาที่เราแต่งตาคือก็ต้องระวังนิดนึงอะค่ะคือต้อง bake ใต้ตาดีๆเพราะว่าสีเขาเข้มมากนะคะโดยเฉพาะสีแดงกับสีน้ำเงินเนาะแต่ก็คงไม่ค่อยมีใครแบบทาตาแบบแดงกับน้ำเงินไปในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยมั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในปาร์ตี้หรืออะไรแบบเนี้ยคือ นิดนึงค่ะต้อง bake ใต้ตาดีๆแล้วก็ต้องคอยแบบกดย้ำย้ำย้ำเพราะถ้าเกิดว่า blend ปุ๊บคือแบบอาจจะมีสิทธิ์ fall out ตกลงมาเปื้อนตรงใต้ตาได้นะคะแล้วก็ในส่วนของสี shimmer ก็คือแบบถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะคะสีแน่นตึ๊บมากๆนะคะก็มีทั้งเนื้อดินน้ำมันนะคะแล้วก็ เนื้อแบบออกแนวแบบเป็น creamy หน่อยๆนะคะเพื่อเข้าใจวัตถุประสงค์เขาแหละว่าเพื่อต้องการที่จะไม่ให้มัน fall out แล้วมันก็เลอะไปเปื้อนตรงจุดต่างๆแล้วทำให้หน้าเรามันดูแบบวิบวับไปทั้งหน้าเลยแบบนี้นะคะก็ถือว่าเม็ดสีแน่นแล้วก็ตัวนี้ป้องกันการเนื้อ formula ก็คือป้องกันการ fall out ได้เป็นอย่างดีก็มีแต่แค่เนื้อ matte นั่นแหละค่ะที่มีปัญหาเรื่อง fall out มากจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าสียังเข้มอยู่ถือว่ายังโอเคแล้วก็เวลาที่ blend อะไรพวกนี้เนี่ยก็คือสีเขาก็คือแบบติดหนึบเข้าไปด้านในแบบตรงเปลือกตาเลยทีเดียวนะคะคือไม่ใช่ว่ายิ่งปาดยิ่ง เลื่อนออกขยับออกอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีปัญหาแบบนั้นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยค่ะก็คือในเรื่องของ เฉดสีต่างๆตรงนี้เนี่ยนะคะก็คืออาจจะยังไม่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเข้าใจอะเนาะว่าวัฒนธรรมบ้านเราก็คงจะยังไม่มีใครแบบกล้าแต่งแบบโทนสีนี้เนี่ยนะคะในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่อะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปปาร์ตี้นี่คือสู้ตายมากเลยกับราคาที่สั่งซื้อมาก็ถือว่าดีทีเดียวนะคะก็ เอาอ่ะก็โอเคอ่ะใช้ได้เลยทีเดียวนะคะคือไม่น่าเกลียดอ่ะ ก็แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แบบแพงมากจนเกินไปแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าพี่ปิ่นโอเคนะสำหรับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยซื้อ palette ที่แพงมากๆมาแล้วแบบรู้สึก fail มากคือแบบเนื้อไม่โอเคเลยแต่ว่าอันนั้นเราไม่พูดถึงนะคะแต่อันเนี้ยถือว่าดีใช้ได้ทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง palette นะคะที่ควรมีเก็บสะสมเนาะถ้าเกิดว่าใครเป็นติ่งนิกกี้เหมือนกับพี่ปิ่นนะคะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดไปแล้วหรือยังนะล็อต2เพราะเขาบอกว่าถ้าล็อต2นี่คือหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะ ก็ จะไม่มีการผลิตเพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วเพราะว่าเป็น limited edition จ้ะ <laughs> แล้วคือเราก็ได้มาในครอบครองปริมาณเยอะ แล้วก็สีก็ให้มาเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ 20 สี เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ปิ่นก็คงจะต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดแชร์ที่ช่อง Pinlo29 ตรงนี้ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่ของพี่ปิ่นมาแล้วจ้ะค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปด้วยลุคแบบ2อารมณ์2ความแบบสับสนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ